เคยได้ยินคำว่าสินเชื่อเงินกู้เบิกเงินเกินบัญชีไหมชื่อยากมาก หรือว่าสินเชื่อ OD นั่นแหละทุกคน สินเชื่อตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปขอธนาคารไว้เพื่อเอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินได้ สินเชื่อตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้เราเอาเงินไปหมุนในเชิงธุรกิจได้ คือถ้าเราไปขอสินเชื่อตัวนี้เงินที่เราสามารถถอนได้จากบัญชีอะมันจะมากกว่าเงินจริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถอนได้ฟรีๆนะทุกคน เพราะว่าเขาจะคิดดอกเบี้ยจากเงินต้นที่เราถอนออกมา ซึ่งมันจะต่างจากสินเชื่อส่วนบุคคล คือสินเชื่อส่วนบุคคลอ่ะเขาจะคิดดอกเบี้ยเป็นก้อนกลมที่เราไปขอมาเลย สมมุติเราไปยื่นขอมา 10,000 เราก็จะถูกคิดดอกเบี้ยจากก้อน 10,000 แต่ถ้าเป็นสินเชื่อ OD ธนาคารอนุมัติให้บัญชีเราสามารถถอนได้อีก 10,000 แต่เราไม่ได้ถอนมาทั้งหมด เราถอนมาแค่ 5,000 ดอกเบี้ยก็จะถูกคิดที่ 5,000 ถ้างั้นเราก็ไปกู้แบบ OD ไม่ดีกว่าเหรอ คือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทุกคน มันก็จะมีคนเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ไหม การตรวจสอบความสามารถในการชำระคืนนะมันสูงมาก จะต้องมีประวัติการแบบว่าทำธุรกิจมาแล้วอะเพื่อให้เราเอาเงินไปหมุนในเชิงธุรกิจ ปรับสภาพคล่องให้กับธุรกิจก่อน แล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการที่จะไปขอสินเชื่อตัวนี้ด้วย เช่นค่าจดจำนอง ค่าธรรมเนียมการจัดการให้กู้ ค่าประกันวงเงินอะไรเงี้ย มันก็จะถูกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของวงเงิน อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ